ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน
ตางามแท้
OFFiCIAL ค่ะเบ้
อุ้ยแม่งามแท้
ย
ป้าด
คุณพ่อดารา
หูแดงแก้มกระแดง โอ้
อยาก
ยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเรียวเลยนะ
ฮะ
โอ้ย
เอาไหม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 หูดไปยัง
คือผู้งามแท้
เอาไหม
หูดเอาไหม
เจ้าเจ้าผู้ยางออกมาจาก
ยังไม่ได้
หนึ่งสองสาม
คลิปเรียวเด้อ
เออ ไปไป
one two three
โอ้ยพี่อนิษา
โอ้ยเบิ่งจิล่ะ
แท้ป้า ป้า
พุ่งก็ออก
หน้ากะขาว
โอ้ด่ากันใหญ่
เอ อปาดแก้มกระแดงคุณน่ะ
บุญนาแก้มกันบุ
คันคันว่าสวยอีหลีอุ๋งอิงบ่มาหุ่มดอก
แล้ว อีหลี
นี่ไม่แม่ปากกับบ่มาหุ่ม
โอ้ยอย่ามาเนาะว่าจะคล้องนั่น
เดี๋ยวแม่ป้า
ก็แล้วก็ดีละอย่าอัดหลายหลายคลิปเดียวนั่น
มาหาถ่ายคลิปน้องคือฉันนี่
ถ่ายคลิปติ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในเปียง
ยูทูบเบอร์ไว้ติ
เออ น้องอิงมาแล้วนะคะทุกคน
เจ้าเฝ้าลงคลิปเลี้ยวก่อนหมูนั่นเนี่ยคนสิเบิ่งหลายนั่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถ่ายคลิปหมูจัวสิครบแปดนาที
ลงคลิปเร็วก่อนเขาจะเบิง
อยากเดียวอะไรดี
เขาบ่ทันได้ลง
อยากเดียวอะไรดี
เออเขาบ่ทันได้ลงเขาได้ลงก่อน
เออเขาบอกกันได้ไหมวะ
ก็บอกอยู่นี่เด้
ไม่ได้ถ่ายดอกตัวนี้
โอ้ยสงสารยูทูบเบอร์ใหม่
เอออย่าเฝ้าถ่ายอย่าเฝ้าถ่ายลงคลิปก่อน
พี่วันนี้เร็วๆเพื่อนอีลงก่อน
เออ เอาไหมทุกคนลบลบลบดิอ๋อพี่วันดีสวัสดีค่ะ
ลงแล้วเปล่าลงแล้วเมื่อกี้แหละแล้ว
ขอลงเด้อขอลงก่อนเด้อ
แฮชแท็กแฮชแท็กอุงอิงแฮชแท็กอุงอิงอย่างเดียวกับสาวน้อยเพชร
ลบเร็วเร็วเออ
มาว่าพ่อแท็กเดี๋ยวให้เราเป็นเพื่อนอยู่
บ้านแพง บ่แม่นแฮชแท็กแฮชแท็กโอ้เนาะ
ปวดหัวเด้
ได้เถอะเนาะ
แท็กแท็ก
อันแปดนาทีแล้วเดี๋ยวก็อัพแล้วค่ะ
โอ้เขาได้แปดนาทีเครื่องแล้วจ้า
เอาเอาลบออกเอาไหมติ
ลบลบลบจะสั่นลบลบ
เสร็จแล้วลบไหมปวดอีกแล้ว
พี่ฮอดดี้มันมีที่เสียบปลั๊กไหมล่ะ
ดีทอกสองสอง ไปเฮาไปยังยังหาหม่องแต่งหน้าไป ไปเบิ่งไปอีหละพี่น้องย่างหาหม่องแต่งหน้าแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มีจ้ะ อันนั้นก็เป็นแบบโรงน้ำแข็งอะไรไม่รู้
เอา
มื้อนี้ก็รถบ่มีหยังเลยค่ะ
เราเล่นกี่โมง
เราไม่มีหู
เราเล่นกี่โมง
คือช่องปันปันคือตีตั๋วตีตั๋วด้านหน้าเลยนะคะ
เราเล่นสี่ทุ่มจ้า
สวัสดีครูหมอนอิงด้วยนะครับ
อาจจะ อาจจะมี
อ๋อจะเป็นท่ายจอครับจอเนี่ย
อาจจะมีแหละเขาคือบ่ปล่อยให้เงียบ
น้องหญิงกำลังหาสถานที่แต่งหน้า แล้วเราก็หาสถานที่แต่งหน้าเหมือนกัน
มีกุ้งมาเต้นเนี่ย
นึกว่าหมองนั้นน่ะเป็นห้องแอร์สำหรับนักแสดงตกใจ มันเป็นห้องหยังอะ
เป็นหม่องอยู่
ให้วันดีคิดก่อนหนู สวัสดีค่ะโอ้ยไหวหวานเถอะ
โอ้คันลูกไหวต้องมีตังค์ให้รุ่น
มันเห็นข้อความหมอนอิงตื่นบ่ทันแท้
เอาผู้ไม่ประสงค์ออกนามมาอีกแล้ว
โอ้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผู้ไม่ประสงค์ออกนามเอาฝากให้ยีหลามาฮอดกัน
ปาด อื
เอาก่อนเลย
ม
อ่ะ เขาขายที่ได้เอา อันนี้จงไว้พอกินข้าวได้ลูก
จักแล้วปกติพ่อบ่ใส่เงินสดเนาะคันกดเงินสดมานี่แสดงว่าต้องให้ลูกเด้
เป็นคักเนาะ
ถอนสายบัวไป
ปาดหวานขึ้นทุกมื้อ
ไฮไลท์ย้อนไลท์ได้จ้ะ
เดี๋ยวต้องไฟขานะ
พี่บีเริ่มสงสัยแล้วแล้วหวานขึ้นทุกมื้อ
ไฮไลท์ย้อนไลท์ได้จ้ะบ่เสียจกจักพันเบิ่ง
เอาเออนั่นเอาลอง
ที่ย้หลายๆเลย
หย่อนงามๆได้ล่ะ
มันสิขึ้นบ่ล่ะ
เออเออเออ
ไฮไลท์เพิ่นถอนสายบัวเลิกเด้
เสียนุ่นถอน
นี่
นึงนี่แบบ
มันต้องมันต้องช่องปันปันบอกว่า FC ขอบตาดำน้องอุ๋งอิง ถ้าถึงแสนซับก่อนสิ้นเดือนมีรางวัลใหญ่ให้อุ๋งอิง ไปแม่บายปะนี่เจ้าต้องให้เด้
ปานนี้ต้องหมื่นแล้ว
มันเป็นหมื่นได้เป็นแสนพอดีว่าหั่น
อีหลาเอิ้นพ่อฮอดดีหรือ
เอาสิเอาแหวนก่อนแหวนจำไว้ก่อน
เอาแหวนมาจำไว้ก่อน
โอ้ยของของ
แหวนจ
เพื่อนนั่นล่ะ
ลืมนะมัน
มวยแห้ง นาสโลปสไลด์เลย
มาเด้ออีหลา
ำเมื่อยมันฝนตกน้ำดิป้าดยืนสองชั่วโมงสองชั่วโมง
ขี่บ่
ปอท่อข้างหน้ามี
อีหลาอยากขี่นั่นบ่นั่นนั่นนั่น
แต่ขนาดเขา
เวลาอยากขี่อยู่เดี๋ยวจะ
บ่
เขาเปิดนี่ขี่เดี๋ยว
ยืนร้องเพลงบ่เมื่อยซ้ำนั่งเอาเงินข้าวเดียวลุกแล้วก็ไปนั่งปวดหัวเข่าอะซะ
เพื่อนนี่จมมา
นี่จะปตทแหละมึงเศร้าน่ะทางฟังคุณ
วันครูครูก็เมา วันตำรวจตำรวจก็เมา
ดูร้องเพลงเรามดกินไม่แล้ว
เป็นไหนจักมือเนี่ยโหไร่เครื่องเดือนเมาเจียหนึงเครื่องเดือนเมาเจียหนึง
ดีจงไว้กับวันเด็กกับวันพระซะเนาะ
เราไปจะวันเด็กกับวันพระจ้ะ
วันวันเด็ก
วันผู้สูงอายุกับจงไว้อยู่จ้ะ
นี่
มาหอดวันแม่
รับบอกหายเราจะ
เอาผู้ใดสิลงคลิปก่อนขอรุ่นผู้ใดลงคลิปก่อน
งานเข่าไม่เลยดิ
เอา
เออ
เอา
ที่แรกว่าคิวหลุดไปเห็นปะ
แมน
งานเข่าไม่แล้ว
พอนุ่นก็เลยจ้างเลย
ก็เลยถามว่าพ่อโจทย์เพื่อนไหนไปเรียนไสมืออื่นนั่นวะจากไหนตื่นพอดี
ไม่ว่าเพิ่นสิได้กลับบ้าน
ซื้อคอนเทนต์จองอะไรได้นี่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้
นี่ก็ตกใจ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
พ่อตื่นพอดีจังหวะ
กำลังจ่องอยู่วัดเนี่ยไม่ไม่เดี๋ยว
ไม่
เอาอันนี้สาไปไหนแล้วเออ
พอดีแล้วพ่อก็ยุ่งที่หาซื้อ
อันนี้เป็นเวทีค่ะพี่น้องค่ะเวทีทำการแสดงแล้วก็มีมีโดมให้กันฝนพอดี เพราะว่าหลายมือมานี่ก็มีฝนลื่นโปรยไปแถวระยองต่อกันหลายมือแล้วนะคะ
มายี่ห้าอยู่
เอ้า
แต่ว่าถือว่าตัวใหญ่ปานใดก็มีแต่หัวใจดวงน้อยๆก็น่ะ
กระเป๋า เบอร์ไว้ใจเรื่องหน่อยไปทางไหน
ให้แม่บี
เบอร์
แม่นบ่แม่นบ่
เขินเขิน
มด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 โอ้
หมดหยังมีแต่น้ำ
มดมดเติมความหวาน
หมดมันมาเจาะความรักเนาๆด้วยเนี่ยเอ้
เบอ ร์
ย
มีแต่สีเกียวหัวใจ
เด็กน้อยแล่นหนีเลย
นะ
เขาเขินเขาย่างหนีอะ
เกียวหัวใจพอลง
เกี่ยวหัวใจพ่อลง
ไม่ได้เกี่ยวปัจจัยพอลบเอาเดี๋ยวเด้อ
ครับ
เออแล้วมันสอดของอหย่างกับว่าหมดว่ะ
หวานไง หวานจนน้ำตาลขึ้นไง
เอาหวาน
มันหวานอยู่แต่ว่าหลาว่าอหย่างว่าหันว่ามันสิเกี่ยวหัวใจแล้วไม่เกี่ยวอหย่างกับหวาน
เออเด็กน้อยกับละมือเบาคือกันไปเลย
กีฬาหวานคืน ไอ้จังไหนเนาะสิไปหาพ่อแล้วที่ไปขาย
อันนี้ก็เก็บ ไปขายเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องกลับมาเขา
พี่น้องคะสถานที่น่าจะเป็นแถวโซนหลังๆนี่ค่ะ
ได้เอาโต๊ะมาปะ
แต่งหน้าน่าจะถ้าไม่บนรถตู้ก็ด้านหลัง ด้านหลังก็บ่มีโครงเหล็กอิหยังเพิ่นก็กันบ่มีหม้องนั่งดอกหนูว่า ถ้าจะมารอคงรอแถวเนี้ยแต่งหน้าบนรถตู้
อยากกินกาแฟสั่งแถวไหนเนี่ย
ขายเลย
พ่อหญิงเอาวะล่ะก็ถามพ่อหญิงกาแฟดำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาแล้ว
ทีมงานพ่อเอกมาแล้วสวัสดีค่ะ
เฮ้ยกาแฟดำปะ
กินมาแล้ว
เอาบ่
กินมาแล้ว
เออกำลังอีสั่งเลยดิ
โอ้
กำลังหาทำดี
ทีมงานเราสวัสดีค่ะ
ไปเสียที่บ้านโอ้ยนอนแต่ที่บ้าน
ป๊าดผู้ใดผิวขาวๆอยู่ถ่ายรถ อ้าว สุดหล่อนี่นะสวัสดีครับ พี่อุ๋งอิ๋งไปนู่นละ ไปไปตามพี่อุ๋งอิ๋งไปอ้าวผู้ใดน่ะขาวๆจูนพูนอยู่พุ่นเอ้ยเธอคิดว่าน่าจะได้แต่งอยู่หลังรถตู้นี่แหละอยู่หลังแถวนี้แหละ
เป็นหยัง
เพราะตรงนั้นไม่มีเดินเลยพื้นที่ไม่มี
เออแต่งนี่ก็ได้ เปิดข้าง
บ่แม่นของเราเป็นหม้องเก็บของเขา
เก็บของ
คิดว่าแบบนั้นพี่พี่ฮอดดี้มาฮอดก่อนเลาก็คิดแบบนั้นแล้วเขาไปเบิ่งบ่แม่น นี่ค่ะบรรยากาศ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะทีมงานรถตู้เราค่ะถึงมาฮอดฮอดว่างเลยใดนี่ไว้เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานำค่ะ สวัสดีค่ะยี่.